เรามาสังเกตกันว่า ป้ายของ Wrangler เนี่ย มันมาทีละรุ่นทีละรุ่นเป็นยังไงแล้วก็มาเราดูพิจารณาจาก จากที่ว่าดูซิป ของอเมริกา ยี่สิบ ปีขึ้นลงครับ อันนี้ น่าจะเป็นยุคนี้อันนี้ก่อนนะภายในหกตัวนี้ เรียบเรียบเรียงมาจาก หลักฐานป้าย ที่เป็นรองเท้าบูท อันนี้อันนี้อันนี้ที่ซิปรองเท้าบูท นี่อันนี้นะ มาเป็นดาวก่อน อันนี้คือป้าย ป้ายที่ว่าตรงเป้าอ่าอันนี้อยู่ตรงเอว เอวด้าน ซ้ายหน้า เห็นไหม เป็นดาวอยู่ อยู่ก่อนนะ อาจจะมีเก่ากว่านี้อีกนะเราไม่ทัน แล้วก็ ไล่มาตามนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ แต่พวกนี้ก็มีขั้นตอนการผลิตป้ายเขาเปลี่ยน ไปเรื่อย เท่าที่หาได้เรามีรูปแบบของป้ายก็คือหกป้าย ของเราที่หาได้นะอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ ทีนี้เอาเอาเท่าที่มี ขั้นตอนของ Wrangler นี่เราก็ดูตามนั้นเลย ว่าการเรียบเรียงสินค้าหรือเรียบเรียง ลำเลียงเขาเรียกว่าลำเลียงลำเลียงสินค้ามาขายทั่วโลกเขา รูปแบบเราเราคำนวณกันดูตาม ระยะทางของประเทศว่าอยู่ประเทศไหนยังไงแล้วก็ ควรจะต้องผลิตที่ไหน ส่งไปแถบไหน มาอีกแล้วครับเรื่องราวของ Wrangler พวกเพื่อนๆเรานี่ คือดูเขาชอบกันมากก็เลยมา ถึงเรื่องราวของ Wrangler อีกครั้งหนึ่งว่าการผ่านการผลิตของ Wrangler เนี่ย เรามาดู เรามาดูการการผลิตเนี่ยเห็นไหม รุ่นเขาที่แล้วนี่ก็คือบอกรุ่นอเมริกานี่สหรัฐอเมริกา เป็นอย่างนี้นะครับ กลับมารุ่นนี้ป้ายคล้ายกันเลย แต่มีคลิปแดงๆเรามาดูเบื้องต้นของแผนที่ เรื่องราวของ Wrangler นี่ แผนที่ของโลกนี่คือ เรามาดูว่า เกิดจากอะไรทำไมถึงจะต้อง ไปทำ ทำไมถึงจะต้องไปทำที่ ประเทศ ต่างๆเรามาดู เห็นไหม เรามาดูเรื่องราวเลยนะตอนนี้มาดู ทำไมของแบรนด์อเมริกาทำไมถึงผลิต ดู เห็นไหม ที่ สองประเทศเนี่ยจะเยอะมากเลย ฮอนดูรัส กับซัลวาดอร์ นิการากัว ถ้าสังเกตนะพวกแบรนด์ดังๆเลยจะมาอยู่แถวประเทศนี้หมดเลย คอสตาริกา เห็นไหม ปานามาปานามานี่อยู่ท้าย แต่ที่จะเยอะที่สุดก็คือแดงๆเนี่ย เยอะ ซัลวาดอร์ที่เห็นเห็น ฮอนดูรัสจะเห็นฮอนดูรัสจะเห็นเยอะเยอะมากเลย ให้ดูแผนที่นะ สีนี่ก็คือเม็กซิโก เม็กซิโกเข้าอันนี้คือชายแดน ที่เห็นนี่คือเม็กซิโกใช่ไหม ขึ้นไปก็น่าจะเป็นอเมริกา เห็นไหมทำไมเขาถึง ผลิตเพราะเม็กซิโกเม็กซิโกนี่คือติดกับอเมริกาเห็นไหมครับ เราจะเล่าเรื่องราวที่ว่า หลักฐานการแผนที่ทำไมเขาถึงผลิตประเทศไหนประเทศไหน เราให้ดูอย่างนี้เราผู้ พี่ๆเพื่อนๆเราจะทราบกันดีเลยว่าเพราะอะไร เห็นไหมแต่ของ Wrangler ทำไมเขาถึง ประเทศเม็กซิโกเนี่ย ดูจากเป็นร้อยตัวนะ ถ้ากางเกงเขาอะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเทศนี้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ลงมาเนี่ยลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเนี่ยแถวเนี้ย ซึ่ง เนี่ยแถวเนี้ย Wrangler เขาก็จะมานะเขามามาผลิตเหมือนกันนะแต่หลังๆมาทางเอเชียเยอะทางปากี ศรีลังกาอินโด อินเดีย มีทั้งนั้น ฟิลิปปินส์กัมพูชามาหมดหลังๆมาถึงแล้วแต่นี่นี่คือยุคยุคก่อนนะสิบกว่าปีหลังสิบสิบกว่าปีก่อน เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้มันก็ทะเลคาริบเบียน เห็นไหม คาริบเบียนมหาสมุทรนะ Pacific Ocean นะ แถบเนี้ย แต่อ่าวเบงกอลนี่อยู่อีกฝั่งหนึ่ง อยู่แถบแถบบ้านเรานู่น อันนั้นปลาฉลามเยอะอ่ะ <laughs> สมัยก่อนก็เครื่องบินก็เกือบลงไปเที่ยวทีหนึ่ง <laughs> เห็นไหมตอนนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเลย ตัวนี้ ที่เคยคราวที่แล้วที่ ดูกันต่อเนี่ย ก็คือ ของสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ ที่บอก แต่รุ่นเนี้ยที่มันเหมือนเปี้ยเลยอ่ะนี่คือรุ่นรุ่นแรกเลยนะ Wrangler ขาสั้นนะนี่คุยตอนนี้คุยกันถึงขาสั้น Wrangler ขาสั้น เห็นไหม คือขาสั้น ที่พวกนี้บนนี้นี่คือขาสั้นทั้งหมด ขาสั้นทั้งหมด ทีนี้เราจะบอกว่า ของสหรัฐ ไปแล้ว ทีนี้เรามาดู สหรัฐที่เขาที่แล้วใช่ไหมที่ว่า กระดุมไม่มีหมุด ทีนี้เรามาดู ตัวที่เหมือนที่สุด ผมว่าหายากนะ เม็กซิโกจะหาง่ายที่สุด ที่ป้ายนี่ค่อนข้างคล้ายกันเลยนะ ตัวอักษรกับดาวดาวอะไรเนี่ย อันนี้ของ อันนี้ของสหรัฐก่อน สหรัฐเราก็ไม่ต้องพลิกแล้วนะ ด้านใน เรามาเริ่มต้นจากเก่าเลยนะ อันนี้คือร่องรอยคล้าย แต่มี น่าจะรุ่นใหม่กว่า ที่แดงๆตรงนี้ แต่คล้ายๆแต่ของรุ่นสหรัฐเลยไม่มีแดงๆสหรัฐเลยขวามือนี้ไม่มีแดงๆแถบนี้ ไม่มี แต่อันนี้เป็นของ ออกเลย อันนี้คือทำคล้ายๆกัน ที่เราดูแผนที่กันไว้ เห็นไหม คอสตาริกาเห็นไหม ที่บอกเลยเนี่ย เห็นไหม ที่คุยกันไว้ที่แผนที่เมื่อกี้เนี่ย อันนี้จะดูดูไม่ได้อันนี้คอสตาริกาแล้วนะอ่าอ่าที่บอก คอสตาริกาก็รุ่นรุ่นเก่านี่ถือว่ายังเป็นรุ่นเก่านะเพราะว่ายังไม่มีแม็ก อันนี้ คือกางเกงขาสั้น ออกมาแสดงว่า ทางอเมริกามีส่งไประหว่างนั้นก็มีส่งไปทำ ไม่มีแม็ก ไม่มีไม่มีไอ้เป็นกระดุม ตรงนี้ปกติต้องมีกระดุมถ้ารุ่นใหม่ๆ แต่รุ่นพวกนี้ก็ไม่มีนะหรืออาจจะไม่มีก็ได้ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆ อันนี้คือป้ายเหมือนกันเขาน่าจะออกมา ออกมาหลังแต่ดูอันนี้ก็คล้ายๆงานวัสดุนี่เป็นแบบแบบเม็กซิโกเลยนะเดี๋ยวจะมาให้ดูทีละอย่าง ของอเมริกานี่ตัวนูนเห็นไหม แล้วบอกว่ารองเท้าบูท เห็นไหมซิปรองเท้าบูทอันนี้เราก็ยังไม่ทราบ อ้าวบูทเหมือนกันแสดงว่าเป็นยุคเดียวกันเลย คอสตาริกาเนี่ย ชาวต่างชาติก็เข้าไปลงทุนเยอะนะในในในประเทศนี้ อุตสาหกรรมรายการ การประเทศเขาก็เป็นที่น่าท่องเที่ยวนะเป็นรองเท้าบูทแสดงว่าเป็นออกมารุ่นเดียวกันนะ อเมริกาคอสตาริกา ป้ายก็คล้ายกัน ถ้าป้ายตรงตรงระหว่าง ตรงระหว่างซิปเนี่ย ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะ คล้ายกันนะ เออวัสดุจะใกล้เคียงกันมากเลย อเมริกาคอสตาริกาเทียบ คือดูแทบจะใกล้เคียงเลยนะอ๋อแต่ แต่อันนี้ไม่เหมือนกัน เย็บตรงนี้ อันนี้สองเส้น ไม่เหมือนกัน ก็เหมือนนะเหมือนเหมือนแต่เพียงแต่ว่าเย็บคนละแบบ นี่สองเส้นเหมือนกันอันนี้ก็สองเส้น แต่มันออกคนละประเทศ อันนั้นของคอสตาริกาเย็บตรงกลางผ่านี่เนี่ยของอเมริกาเย็บตรงริมเลย ริมชิดออกมา บอกว่าเรื่องราวของเราเนี่ย ก็เป็นรุ่นเก่าอยู่นะเราดูจากซิปเป็นหลักถ้าซิปเป็นรองเท้าบูทแต่คือน่าจะเก่าแล้วจะใหม่กึ่งกลางกึ่งยุคปลายของ ของอเมริกา คือทางนั้นก็คือเริ่มเขาเริ่มจะ แรงงานค่าแรงหรือเริ่มจะสูงหรือแล้วเขาเริ่มเป็นยุคยุคแรกน่าจะยุคแรกเลย วัสดุยังเป็นยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ แต่ไม่มีแม็ก แต่ Wrangler อาจจะไม่มีนะ เขาก็ดูไปพร้อมกันแล้วกันเราก็ศึกษากันอยู่มัน พอยุค ยุคตรงเป้าใช่ไหม ที่บอกมันก็มายุคสอง นั่นน่าจะเป็นยุคใกล้ๆกันนะยุคอันแรก พอยุคสอง มันมาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นน่าจะเป็นรุ่นใหม่ละ รุ่นใหม่ของของของหลังจากที่สองตัวนั้นมา อ่ากระดุมไม่ใช่ละ ถ้าเราสังเกตกระดุมเป็นนี่ละรุ่นหลังอะรุ่นหลังรุ่นหลังแต่คือเป็นยุคสิบกว่าปีอ่ะสิบยี่สิบปี อันนั้นต้องมียี่สิบปีนะ ที่ดูข้างต้นเมื่อกี้ถ้าป้ายอย่างนั้นต้องมียี่สิบปีนี่สิบกว่าปีขึ้น ยุคนั้นสังเกตว่า ถ้าเราเคยคุยกันถ้าตอนแรกก็คือ รีวายใช่ไหมมันคล้ายๆอย่างนี้ก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะ เห็นไหม มาตรงนั้นใช่ไหมแต่ของรีวายไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ทำตรงเป้านะตรงป้ายสองตัวที่แล้วไม่ได้ไม่มีของรีวายไม่มี รีวายก็จะมาตรง ด้านเอวหลังเลยที่ถ้าถ้าติดตามตั้งแต่คลิปคลิปต้นน่ะคลิปแรกน่ะ ของ Wrangler นั่นแหละ เนี่ยเข้ามาเป็นแบบเนี้ยกระดุมก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆมาละ นี่ของอเมริกานะครับ นี่ไง สหรัฐอเมริกา แต่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นเราจะเรียงมาเป็นรุ่นรุ่นเลยนะครับว่า เป็นรุ่นไหนรุ่นไหน เอาจากยุคแรกเลยนะยุคแรกเอาของเท่าที่เรามีเนี่ย ที่ผ่านมาเมื่อกี้ ยุคหนึ่งยุคสองโดยประมาณนะ สันนิษฐานว่านี่น่าจะเป็นยุค ยุคที่ต่อจากรุ่นที่ มีตรงนี้ ป้ายอยู่ตรงนี้ แต่รุ่นนี้เราก็ไม่เคยดูข้างในนะเราก็มาดู มันก็ไม่มีแม็กนะ แต่แนวการเย็บเลยเหมือนกันหมดเนี่ยขาสั้น ซิปก็เป็นรุ่นใหม่ไปแล้ว เราดูตะเข็บข้าง คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบกันมาก ก็เลยถ้าของถ้าชอบกันก็ต้องมีจัดเรื่องราวพวกนี้มันสนุก ด้านในก็เป็นลูกโซ่อย่างดีเลยนะ เรามาเจาะลึกกันเลย โอ้ ถ้าสีดำเขาจะเป็นตะเข็บ นี่ของอเมริกาเขาจะ เป็นตะเข็บลูกโซ่ขาวเลยนะ อันนี้มา เจาะลึกเลย ขาสั้นไม่เคยมีคนทำอะครับส่วนใหญ่มีแต่ขายาว แต่ขาสั้นเราคิดว่ามันเป็นกางเกงที่น่าสวมใส่มาก คือเป็นกางเกงที่ กางเกงลุยอะ เดินป่าใส่นอนใส่เที่ยว ขึ้นเขาขึ้นเหนือลงใต้ ไปต่างประเทศฝรั่งนี่บางทีเขาไปต่างประเทศเขาใส่ขาสั้นขึ้นเครื่องบินเลยนะครับ <laughs> บางทีเขาไปเกาะท่องเที่ยวเลยพวกนี้ไปไปแถบที่ไปเที่ยว ใส่กันดื้อๆนะครับ อันนี้เรามา แต่มันต้องเดินต่อไปเรื่อย เห็นไหม อันนี้ก็จะเห็นไหมตัวอักษรจะเล็กนูน ถ้ามันรุ่นหลังๆท้ายๆก็จะ อันนี้จะ พูดง่ายว่าจะค่อยๆใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เห็นไหม อ่า คอสตาริกาอะไรเห็นไหม เราสังเกตนะที่เราเราดูมาเป็นร้อยตัวนะ เม็กซิโกต้องปาเข้าไป แปดเก้าสิบตัวเท่าที่เราเห็นนะ ที่ว่าฐานใหญ่อยู่ที่เม็กซิโกแน่นอนเมื่อสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ย แล้วที่ว่าของเม็กซิโกเยอะที่สุด อันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่บอกให้ดู ดูกันข้างต้นแล้วว่า เขียวๆไง ถ้าอย่างเงี้ยจะเข้าใจ โปโลมีหมดเนี่ยแบรนด์เนมมีหมดประเทศพวกนี้มีหมด คืออยู่ข้างล่างเม็กซิโก เห็นไหม เกือบเกือบจะถึงนู่นเลย เกือบถึงปานามาใช่ไหมนั่นนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกใช้อเมริกาก็จะเรียกใช้เม็กซิโกมากที่สุดเพราะมันใกล้ไงขนส่งก็ถูกอะไรก็ถูก เห็นไหมเรามีอย่างนี้เลยมาเทียบกันจะๆเลย ดูเรามาดูซิปซิ ซิปเป็นรุ่นใหม่ละ ซิปจะเป็นรุ่นเก่าได้ต้องต้องต้องเป็น เป็นป้ายอยู่ตรงข้างกระเป๋าซิปเท่านั้นเองตรงเป้าอะครับตรงตรงเป้าขึ้นไป อยู่ตรงนี้ ถึงจะเป็นรองเท้าบูท แต่อันนี้ก็เป็นยุค ยุคน่าจะเป็นยุคถ้า วาย เค เค ก็น่าจะ ยุคของ ของ เม็กซิโกแล้วน่าจะไปพร้อมๆกันนั่นแหละ เนี่ย มาดูของเม็กซิโกเลย เห็นไหม นี่เม็กซิโกนะใช่ไหม เดี๋ยวดูใช่ นี่อะไรคอสตาริกาใช่ไหม น่าจะเป็นยุคเดียวกันเลยนะ เราดูจากวัสดุนะ อยู่ที่ประเทศที่ทำ เห็นไหมลูกโซ่เหมือนกันเลยเนี่ยข้างล่าง ลูกโซ่ขาวเห็นไหมข้างบนน้ำตาล เหมือนกันเลยน่ะเออน่าจะไปพร้อมกันน่ะสั่งทำสองประเทศ โรงงานฐานการผลิต ซิปก็เหมือนกัน ดูกระดุม อันนี้มาวิเคราะห์เลยนะเราไม่ต้องไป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 ดูว่าเขาเล่ามาหรืออะไรไม่ต้องเรามาดูกันเลย กระดุมเหมือนกัน ซิปเหมือนกัน อันนี้คือเม็กซิโก อันนี้คือ คอสตาริกา เหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่ป้าย เดี๋ยวดูข้างใน อันนี้คอสตาริกานะ ตัวแรก อันนี้ลูกโซ่เนี่ยอย่างเม็กซิโกเราก็ดูมาแล้วใช่ไหมแต่มันต้องเอามาอ้างอิงมาเทียบ เม็กซิโกนี่คอสตาริกา ก็คล้ายๆกันนะ คล้ายกันเลยล่ะ คล้ายกันเออแต่ Wrangler รุ่นส่วนใหญ่ไม่มีไม่มีกระดุมนะไม่มีกระดุม เออเราก็เพิ่งสังเกตวันนี้แหละ คล้ายกัน ก็คือคล้ายกันนั่นแหละ คล้ายกันเลย อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นป้ายกระดาษคล้ายๆรุ่นเมื่อกี้ นี่คือ Wrangler หมดนะครับ เป็นตัวหนังสือนูนนูนไม่เยอะมากก็คือไม่ใช่อเมริกาแล้วของอเมริกาต้องตัวใหญ่นูน นูนตัวใหญ่กว่า อันนี้ของอะไร คอสตาริกาเหมือนกันเห็นไหม เป็นรุ่นใหม่ สรุปแล้ว ถ้า Wrangler เราจะดูอ่ะ อันนี้ก็ป้ายก็คล้ายๆกันนะ เดี๋ยวเรามาดู มันก็คล้ายๆกันนะที่บอกว่าถ้าถ้า เป็นรุ่นรุ่นเก่าจริงๆมันต้องเป็นรูปรองเท้าบูทอย่างเดียวเลยเออเอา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 หลักง่ายๆก่อนเลย อันนี้อะไร โอ้คอสตาริกา จากร้อยกว่าตัวนะ มีคอสตาริกาเนี่ยไม่ถึงห้าตัว อันนี้สุ่มนะสุ่มสุ่มสุ่มหมายถึงว่าสุ่มดูอะสุ่มดูดูจากของที่มี ที่สะสมไว้อะ แต่กระดุมอันนี้ โอ้ มันจะมีสองรุ่น ก็คือพูดง่ายว่าเป็นรุ่น ป้ายอย่างนี้กับป้ายอย่างนี้ เห็นไหม อันนี้รุ่น อันนี้รุ่น เขาบอกว่ารุ่นดีอ่ะ <laughs> น่าจะรุ่นท็อปหรือเปล่า <laughs> อันนี้น่าจะเป็นรุ่นรองหรือเปล่าสันนิษฐาน ก็คือ กระดุมจะไม่เหมือนกัน น่าจะเป็นรุ่นใหม่แล้วล่ะเออแต่รุ่นใหม่กับรุ่น รุ่นนี้ ที่บอกไว้ ถ้าสังเกตถ้ารุ่นเก่าป้ายจะเป็นดาวหมดเลย จะหามาให้เดี๋ยว คอสตาริกา นี่ ตอนนี้เราดูเนี่ย อันนี้คอสตาริกานะครับ อันนี้ อันนี้อเมริกา เราพอจำได้ละมาดูพร้อมกัน อเมริกาจะไม่มีป้ายแดงๆ ตัวนี้คอสตาริกา ที่เรามาดูป้ายดาว เห็นไหม นี่คือป้ายดาวหมด เป็นงานรุ่นเก่า สันนิษฐานเลยนะดูเลยก็คือ งานรุ่นเก่าต้องเป็นป้ายดาว ป้ายดาวกับป้าย รุ่นใหม่มาก็จะมีตามยุคอย่างนี้ ใหม่แต่ก็ยังเก่านะ น่าจะเป็นรุ่นแบบออกมารุ่นถูกกว่า แต่เนี่ยที่บอกว่าเมื่อกี้เป็นป้ายของสหรัฐสหรัฐอเมริกาแต่เป็นรุ่นใหม่กว่า ป้ายตัวนี้ กับตัวนี้ นี่ป้ายนะมีหลายแบบจริงๆนะ โอ้โห ดูไปดูมายังจำไม่หวาดไม่ไหวเลย สรุปแล้วงาน งานถ้าเป็นเก่าจริงๆต้องเป็นป้ายดาว ถ้าเก่ากว่านี้ก็ยังไม่เคยเห็นนะ มันน่าจะมีเก่ากว่านี้อีกอะ สรุปแล้วก็คือ รวมพล ป้ายแตกต่างกันแบบ ของ Wrangler ตอนนี้วันนี้ก็เราเราก็พอ เรียบเรียงได้คร่าวๆนะนี่คือเรียบเรียงโดยโดยของของเราเองนะ เราเรียบเรียงโดยที่ไม่ได้ดูข้อมูลดูเลยเราดูจากหลักฐานที่เขาผลิตออกมาว่า ยังไงแล้วก็อยู่ในประเทศไหนการลำเลียงสินค้าเขาขนส่งทางเรือทางอากาศขนส่งขายทั่วโลกเนี่ยเขาเรียบเรียงยังไง เราจะได้ความรู้มาก เพราะว่าเราดูจากแผนที่เราจะรู้เลยโอ้ทำไมถึงเม็กซิโกเยอะเพราะเม็กซิโกเขา ใกล้อเมริกาที่สุด ใกล้มากเหมือนข้างบ้านอ่ะติดถ้าเดินเหมือนกับเดินเอามาเอามาส่งเลยอย่างเงี้ย ต้นทุนเขาถูก คือไม่ได้ทำประเทศไม่ได้เย็บที่อเมริกาแล้วก็ไปเย็บนั่นน่ะแต่ส่วนนั้นต้องไกลอีกหน่อย ความสุขพวกนี้ กับความรู้พวกนี้นี่ ก็ วันละนิดวันละหน่อยครับ ดูเป็นความรู้เผื่อ จะซื้อใช้หรืออะไร เป็นที่นิยมของทั่วโลกนะครับ